ดีครับตอนนี้ผม มาอยู่กับเกม Garena ฟรีไฟ เดี๋ยววันนี้จะไปเล่น ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปถ่ายลง YouTube ยังไงเราก็ลง YouTube จะไปลง TikTok แล้ว ช่วงนี้โควิดระบาดอยู่ ถ้าจะออกจากบ้านต้องใส่แมสด้วยนะครับ อยู่ในบ้านปลอดภัยสุดนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ ฝนช่วงนี้ก็ตกบ่อยเลยนะ ไม่ค่อยใจนั้น ช่องผมคือช่องแรกเลยนะครับ ผมเพิ่งอัดคลิปลงมาใน YouTube นะครับ แต่รอแป๊บ
มึงจะดึงแล้วก็ทิ้งตัว
ช้าจังวะ ผมนี่ไปช้ามากเลยครับ เครื่องของผมมันค่อนข้างที่จะค้างนะ ไม่ค่อยได้เล่นในคอม เล่นแต่ในโทรศัพท์ แนะนำตัวนะ ผมอายุ6ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้อายุ6ขวบนะ ผมอยู่ป.6 นะ ผมอายุ11ขวบนะครับ ก็ยังเล่นฟรีไฟอยู่ดี แต่ผมอะบางครั้งผมมาไม่เติมนะครับ เพราะผมอะไม่อยากเติมเดี๋ยวค่อยเติมครั้งหน้านะ เพราะว่าถ้าผมเติมอะแล้วผมไปซื้อของมันไม่ค่อยได้อะไรหรอกนะ แต่ผมแค่มาเล่นโหมดทั่วไปเดิมนะครับ ไม่ได้ไปลงแรงอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผมไม่กลัวแรงตกนะครับ ผม ที่ผมไม่เล่นอ่ะ เพราะว่าผมลงแรงไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมอ่ะจริงๆผมลงแรงได้แต่ว่ารหัสผมมาโดนแฮ็กไปนะครับผม แล้วผมก็ต้องมาเล่นรหัสใหม่นะครับ จริงๆอะรหัสเก่าผมมาผมไม่ได้โดนแฮ็กนะเพราะผมขึ้นได2ได้นะ แล้วก็44กว่าจะขึ้นแดงนะ ผมไม่น่าเลย
มึงยอมยัง
โอ้ทำไมต้องโดนวะเนี่ย เกลียดมาก ผมกลัว แล้วก็ค่าหนึ่งละตัวนะครับ โอ้โห กระสุนเกย์ เสียช่างเยอะเหลือเกิน
ตายแล้วมั้งตายแล้วมั้ง
คนครับ
หมด
ดูแกแล้วน่าจะรูปร่างไม่ดี กระสุน เยอะจังวะ คน โอ้โห วิ่งติดกำแพงเลยทีนี้ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราได้อะไรมา นี่ได้ปืนนี้มาแล้ว โอ้ my god แล้วก็หมวกนะ โดนยิงไปนัดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก ว้าว แล้วของเยอะจังวะ กระเป๋านะ เหรียญนะครับ นี่ครับเหรียญเยอะ ผมชอบเหรียญนะ เอาไปแลกอะไรได้เต็มไปหมดเลย ที่นี่มีที่แลกด้วยเหรอ โอเค แลกสองดีกว่า
ไหนตัดโน่นเลย
ทำไม ผมไม่รู้นะครับว่าทำไมทุกคนถึงชอบใช้ซองควงกัน มันแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนปืนเรียบร้อยดี ที่ผมพูดเสียงอย่างนี้เพื่อความดีใจหน่อย จะได้ไม่ต้องเสียงปกติ ผมไม่ชอบทำเสียงปกตินะ
มันต้องมานั่งแผลมันหัวโกงเนี่ยแหละ
โอ้ มีคนแน่เลย ไม่มีของเลยว่ะ ไปเก็บแปดแล้วกัน ทำไมผมไม่มี skin วะทุกคน อ๋อ ลืมใส่ skin มา เฮ้ยเนาะ ที่ลืมปะ ลืมใส่ skin ทุกอย่างเลยบ้างเนี่ย โอ้ยมาตอนนั้นผมไปเล่นเป็นสายฟรีมาเลยลืมใส่ skin นะ โอ้พระเจ้า ผมนี่ขี้ลืมจริง เอาจริงๆผมนี่ขี้ลืมมันแหละ ผมไม่ค่อยเจอของที่มันสำคัญสำคัญเลยนะ เฮ้ยดาบนี่ก็เอาไปดีกว่า ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ มันดูดี
จ้าจ้า นี่พอนี่
กระเป๋าผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะหรอก เหรียญเยอะเนาะ เหรียญผมมีต้อง11เหรียญเอาไปทำอะไรดีวะ
คิวแล้วว่าจะกล้ามึงอย่างเนี้ย
ได้สการแล้วนะ ไม่มีเก็บเสียงหรอ อยากได้เก็บเสียงอ่ะ <coughs> ตอนนี้นะผมจะกลับไปแลกที่ตู้อันเดิมนะเพราะว่าของยังไม่ครบจะไม่แลกไม่ได้นะ เผื่อผมโดนยิงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้แต่ไม่มีอะไรช่วยอะไรเต็มไปหมดไม่มีเลยไม่มีอะไรเลย โอ้ทุกคน ไม่ดีเลยตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยดีกลัวจะมีคน
ก็ไปเครื่องกูเลย หมดเลยแต่แป๊บเดียวเครื่องดับไปเลย
ครับผม อะไร ทุกคนตอนนี้นะครับตาเรียก ตาบอกว่าแอมเรียกนะครับตอนนี้ พี่แอมนะครับ เรียกมาหน่อย <laughs> โอ้ยร้อนนะ ร้อนจังเลย ร้อนนะครับ ตัวเบามา ดังมากเลย อะไร อะไร
เลิฟถ้าเกิดเลิฟอยากเล่นกับปุกกี้เลิฟต้องขอโทษปุกกี้
ขอโทษ
ขอโทษครับ
เออเอาฟิวเอาเร็วตังวัน้เกิดครับ
โอ
ลงมาเลยลงมาเลย
ลงมาเลย
ไม่มีคนเลยนะ ดังจังวะ เรื่องดังวะ
ได้เป็นล้าน
เบาๆดิปะ
อยู่ได้เป็น1,020,000นะ
เบาเบา
ได้เป็น200อ่ะ
เอาไปไว้ก่อน
ตอนนี้คนเหลือ16คนนะคะ
หลับแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มของให้เสร็จแล้วเราก็ ค่อยไปนะ
มาค่ะน้องเล่น
น้อย
ขอได้ซื้อ
ให้ใส่กระเป๋าไว้ให้ใส่กระเป๋าไว้
ไป
โนโนโน ร้อน จ้าไปเอากระตุกเลย
มาดูกัน จะ
ปอดไป
ตายหรือเปล่า
ไป ตั้งไปสุกแม่แต่บ้านเร็วไป
รีบไปเลย
โอ้ย ไปไปไป ไปเฮ้ยเฮ้ย
ตามไปกับป้าเลยตาม
ใส่กระเป๋าให้ดีใส่กระเป๋าเป็นรูดซิปให้ดี
มึงกระพายให้ดี
ได้ตังค์ให้อีก
เออพายละเออ
เจ้าคนโง่เก่งนะ
พี่เอาไปเก็บที่บ้าน
ใจว่าเป็นคนแบบนั้น
แม่ไป
ถ้ามึงดิ้นมึงก็โดนนี่มึงก็นั่งเฉย
ไป ปอด
หัวใจ
บน
โอ้หนูตัวในนั้นน่ะ ไม่น่าจะเลย
วางกับระเบิดได้
ได้ เร็ว จะไปตีพี่
ไม่รักแล้ว
มาจ่ายไปฉีดยามาเลยฉีดตรงไหนฉีดยาตรงไหน ตาย
โอ้
ฉีดยาตรงไหน
นี่ครับ ตอนนี้ก็วางกับระเบิด
มาเลย
ใจ
นะครับตายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็โดนคนยิงตายอีนี่มันบ้าหรือเปล่าเนี่ย โดนคนยิงตายนะ ก็ว่ามันมีคนอยู่ ได้เสียงเท้าเท่านั้นแหละ ก็รู้ว่ามีคนแล้ว โอ้เสียงเบาอะ
ใจได้ล้น
ตายนะครับ
ใจเดือดร้อนใจ
ตายเลย
ใจ ใจ ใจเดือดร้อนใจ
ตายเลยตายเลย
ใจเดือดร้อน
จบแล
เดือดร้อ้นใจ
ว
เดือดร้อนเจ็บอีกใจ
จบเพียงแค่นี้
เดือดร้อนใจ
คลิปจบเพียงแค่นี้นะ